นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีเรนะสุขันติยันติสีเรนะโสคสัมปทา สีเรนะนิพุติยันติตัสมาสีรังวิโส ทเยติบัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในศีลานิสังฆพรรณนาอานิสงส์การรักษาศีลห้าเพื่อประดับสติปัญญาเพิ่มพูนศรัทธาความเชื่อประสาทความเลื่อมใสของท่านสาธุชนทั้งหลายผู้มีความขวนขวายใส่ใจในการบำเพ็ญบุญกุศลราศีทั้งเป็นการสร้างสรรค์ทางจริยธรรม ในประเพณีที่ดีงามปฏิบัติ ชอบต่อไปตามสมควรแก่เวลา ดำเนินตามความสุภาษิตที่ยกขึ้นเป็นบทอุเทศเบื้องต้นว่าบุคคลได้ไปสู่สุคติก็เพราะศีลถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติก็เพราะศีลและถึงพระนิพพานได้ก็เพราะศีลเพราะฉะนั้นบุคคลพึงชำระศีลให้บริสุทธิ์ดังนี้อันจะได้อธิบายเป็นลำดับสืบไป คำว่าศีลหมายถึงการควบคุมรักษากายวาจาให้เป็นปกติ ไม่เอนเอียงฟุ้งเฟ้อไปตามสิ่งยั่วยุชวนให้ฝันเฟื่องตามกระแสของโลกยุคปัจจุบัน ซึ่งจะต้องอาศัยความอดทนข่มใจเป็นอย่างยิ่งประพฤติปฏิบัติให้เป็นสุจริตทั้งไม่ผิดต่อกฎข้อบังคับของบ้านเมือง ดังนั้นศีลนี้จัดเป็นข้อปฏิบัติสำหรับการควบคุมกายวาจาให้เป็นปกติ มีความสง่างามทั้งเป็นการรู้จักยับยั้งการทำการพูด ให้อยู่ในระเบียบกฎเกณฑ์ที่ดีเพื่อให้สังคมของมนุษย์มีจริยธรรมอารยธรรมประเพณีที่ดีงาม สำหรับการประพฤติปฏิบัติและใช้ชีวิตอยู่เป็นร่วมกันด้วยความสุขมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอันเป็นการสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่น่าอาศัยเป็นอย่างยิ่ง ศีลห้าตามที่ตั้งไว้เป็นข้อเทศนานั้นหมายถึง ข้อปฏิบัติ5ประการอันเป็นพื้นฐานทางจริยธรรมทั้งเป็นเครื่องหมายให้รู้ว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบโดยกำหนดให้มนุษย์ทุกคนมีความเคารพในสิทธิเสรีภาพของกันและกันศีลห้านี้จัดเป็นหลักจริยธรรมได้เป็นอย่างดี อีกทั้งเป็นการสร้างขอบเขตให้แก่ตนเอง ไม่ให้ลื่นไหลไปตามคำโฆษณาชวนเชื่อที่ยั่วยุให้โลภโกรธหลง ดังนั้น บุคคลผู้สมาทานรักษาศีลห้าเป็นนิจ จึงดำเนินชีวิตไปด้วยความเรียบง่ายและปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลาย ความหมายของศีลห้าประการ คือ 1. เว้นจากการฆ่าทำลายเบียดเบียนผู้อื่น ด้วยว่าชีวิตของทุกคนย่อมเป็นที่รักเป็นที่หวงแหน รักสุขเกลียดทุกข์ไม่ปรารถนาจะให้ผู้ใดมากำจัดสิทธิหน้าที่ของตน 2. เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้เลี้ยงชีวิตด้วยอาชีพสุจริต เพราะว่าทรัพย์สมบัติเป็นของปลื้มใจ เป็นสิ่งที่อำนวยประโยชน์ ความสะดวกสบายสำหรับการดำรงชีพ ซึ่งเจ้าของไม่อยากให้อันตรายสูญหายไป 3. เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เพราะว่าการประพฤติผิดทางประเวณีนั้น เป็นชนวนที่ก่อให้เกิดความแตกร้าว ระแวงสงสัยต่อกันในระหว่างสามีภรรยา ทั้งทำให้บุคคลที่อยู่ในสังคมเกิดความไม่ไว้วางใจต่อกัน 4. เว้นจากการพูดเท็จ คำหยาบ คำส่อเสียด และคำเพ้อเจ้อ ด้วยการหวังผลประโยชน์ที่ก่อให้เกิดความสามัคคี มีความเข้าใจดีต่อกัน 5. เว้นจากการดื่มกินของเมาทุกชนิด อันเป็นเหตุให้ลืมตัว ไม่มีสติสัมปชัญญะที่จะประคองตนไว้ได้ เพื่อป้องกันไม่ให้ประพฤติล่วงละเมิดศีลทั้งสี่ข้อเบื้องต้น ฉะนั้นบุคคลผู้สมาทานรักษาศีลห้าประการ ซึ่งมีมาดา ปาณาติปาตาเวรมณี คือเว้นจากการฆ่าสัตว์เป็นต้น ได้ครบถ้วนบริบูรณ์ดีแล้ว ชื่อว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบโดยแท้จริง มวลมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ต่างก็ต้องการความอยู่ดีและบรรลุถึงจุดหมายด้วยกันทั้งสิ้น แต่ว่าการที่จะบรรลุถึงจุดหมายอันสูงสุดนั้น ก็ต้องเริ่มต้นจากการรักษาศีลห้า แล้วยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นไปตามระดับ ซึ่งหมายถึงทำใจให้มีคุณธรรม หรือมีความเที่ยงตรงถูกต้องที่สุด จึงจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ ถ้าทำไม่ได้ตามที่กล่าวมานี้ ก็เป็นได้แต่เพียงคน สมด้วยคำกวีที่พระอาจารย์พุทธภิกขุได้ประพันธ์ไว้ว่า เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีแค่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เปรียบปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ดังนั้นศีล 5 ประการดังที่กล่าวมานี้เป็นคุณธรรมจริยธรรมที่มีระเบียบกฎเกณฑ์ สร้างความสงบสุขและอำนวยประโยชน์สุขแก่มวลมนุษย์ทุกชนชั้นในสังคม ฉะนั้นการปฏิบัติรักษาศีล 5 อยู่เป็นนิจหรือดำเนินชีวิตตามหลักเกณฑ์ของศีลแล้ว ก่อให้เกิดอานิสงส์คือความดีที่อำนวยประโยชน์สุขแก่บุคคลผู้ รักษาศีลถึง 8 ประการ คือ 1. ทำให้มีอายุยืน 2. ทรัพย์สมบัติมีความปลอดภัย 3. สังคมครอบครัวมีความอบอุ่น 4. คนทั้งหลายให้ความเคารพเชื่อถือ 5. มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด 6. ชีวิตดำเนินไปทางที่ดี 7. มีเศรษฐกิจพอเพียง 8. มีใจเยือกเย็นและดับทุกข์ได้ อานิสงส์ 8 ประการนี้เป็นประโยชน์ที่ผู้รักษาศีลจะได้รับ อันเป็นผลดีที่เกิดขึ้นมาเพื่ออำนวยความสุขตอบสนองต่อผู้รักษาศีล อนึ่งศีล 5 นี้ทั้งเป็นปฏิทานคือข้อปฏิบัติสำหรับความ สำคัญการดำเนินชีวิตของทุกคน และเป็นอาภรณ์เครื่องประดับที่มีคุณค่าสูงสุดประการหนึ่ง สมด้วยสุภาษิตที่ปรากฏอยู่ในคนทุกนิกาย เทคาถาว่าสีรัง อารัธานังเสถัง แปลความว่าศีลเป็นเครื่องประดับอย่างประเสริฐสุด ดังนี้ความหมายว่าศีลเป็นคุณธรรมที่ประดับกายวาจาให้มีความสง่างามอยู่ตลอดเวลา ไม่กำหนดว่าจะเป็นเวลาใด เมื่อรักษาศีลอยู่แล้วจะเป็นผู้มีความสง่างามราศีตลอดไป ไม่จำกัดว่าจะเป็นเด็กหนุ่มสาวหรือคนชรา ส่วนเครื่องประดับอย่างอื่นเช่น เสื้อผ้าแหวนสร้อยเป็นต้น ต้องใช้หรือประดับให้ถูกต้องตรงกับวัยของบุคคล ทั้งยังต้องประดับให้ถูกกาลเทศะ แต่ถ้าล่วงเลยเวลาไปแล้วก็หมดความสง่างาม และเครื่องประดับบางอย่างก็อาจจะให้ผลร้ายแก่เจ้าของก็เป็นได้ เช่น สร้อยคอทองคำ แหวนเพชร เป็นต้น ประดับไว้กับตัวในเวลากลางคืน หรือไปในสถานที่เปลี่ยว อาจจะให้โทษถูกทำร้ายร่างกาย แย่งชิงทรัพย์จากโจรผู้ร้าย ก็เป็นไปได้ ศีล 5 ประการนี้มีลักษณะที่ตรงกันข้าม คือไม่จำกัดกาล เพศ และวัย ใครมีศีลไว้ประดับตนเองแล้ว ก็มีความสง่างามเป็นอย่างยิ่ง การสมาทานรักษาศีลนั้นควรยึดถือปฏิบัติ อยู่เป็นนิจให้เกิดความเคยชินหรือให้เป็นปกตินิสัย ซึ่งจะปฏิบัติให้ ได้สะดวกและทำให้ศีลบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ถ้าปฏิบัติไม่ได้เป็นนิจจะปฏิบัติรักษาเป็นครั้งคราว เฉพาะโอกาสสำคัญ เช่นวันครบรอบวันเกิด หรือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีวันมาฆบูชาเป็นต้น ถือว่ามีอานิสงส์ดีมากมาย ซึ่งมีเรื่องของพ่อค้า700คนที่อยู่ใน มงคุตสูตรอันเป็นมงคุตที่สองว่าด้วยเรื่องการพบบัณฑิต เป็นอุทาหรณ์ว่าพ่อค้า700คนลงเรือสำเภาแล่นไปตามท้องทะเลใหญ่ เพื่อค้าขายครั้นถึงวันที่7ขณะที่เรือสำเภาแล่นอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรนั้น เรือสำเภาเกิดแตกน้ำไหลทะลักเข้ามา พวกพ่อค้าก็ กลัวต่อความตาย พากันกราบไหว้บวงสรวงเทพยดาที่ตนเองเคารพนับถือ ในที่นั้นมีบุรุษผู้หนึ่ง ก่อนลงเรือสำเภาได้ถวายทาน รับไตรอาภรณ์ และ สมาทานศีลห้ากับพระภิกษุสงฆ์ บุรุษผู้นั้นนั่งอยู่ท่ามกลางสำเภาพิจารณาถึงศีลและทาน ไม่มีความกระวนกระวายพ่อค้าทั้งหลายจึงถามถึงเหตุผลที่ไม่กลัวตาย บุรุษผู้นั้นจึงตอบว่าข้าพเจ้ามีจิตบริสุทธิ์ตั้งมั่นอยู่ในศีลห้าประการ แม้ถึงจะตายไปก็จะได้ไปเกิดในสวรรค์เป็นแน่ ฉะนั้นข้าพเจ้าไม่กลัวตาย พ่อค้าทั้งหลายเมื่อได้ฟังความที่บุรุษผู้นั้นเล่าแล้ว ก็มีความดีใจต่างกันพาขอสมาทานศีลห้าจากบุรุษผู้นั้น พ่อค้าเหล่านั้นได้จัดแบ่งเป็น7พวก มีจำพวกละ100คน พวกร้อยที่หนึ่งรับศีลเสร็จแล้วน้ำท่วมขึ้นมาเพียงข้อเท้า พวกร้อยที่สองรับศีลเสร็จแล้วน้ำท่วมขึ้นมาเพียงเข่า พวกร้อยที่สามรับศีลเสร็จแล้วน้ำท่วมขึ้นมาถึงเอว พวกร้อยที่สี่รับศีลเสร็จแล้วน้ำท่วมขึ้นมาถึงสะดือ พวกร้อยที่ห้ารับศีลเสร็จแล้วน้ำท่วมขึ้นมาถึงอก พวกร้อยที่หก รับศีลเสร็จแล้วน้ำท่วมขึ้นมาถึงคอ พวกร้อยที่เจ็ดรับศีลเสร็จแล้วน้ำท่วมขึ้นมาถึงบ่า ครั้นพวกพ่อค้าสมาทานศีลเสร็จแล้ว บุรุษผู้เป็นอาจารย์จึงประกาศให้ทราบว่าศีลห้านี่แหละจะเป็นที่พึ่งของพวกท่านได้ สิ่งอื่นนอกจากศีลไม่มีแล้ว ท่านทั้งหลายจงตั้งมั่นอยู่ในศีลที่สมาทานแล้วเถิด พอสิ้นคำของบุรุษผู้นั้น พ่อค้าทั้งหมดก็พากันจมลงในห้วงแห่งมหาสมุทร ชนเหล่านั้นครั้นตายแล้วก็จะได้ไปบังเกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทั้งสิ้น เทพยดาเหล่านั้นได้เสวยทิพสมบัติ ทั้งนี้ด้วยอานิสงส์การรักษาศีล 5 เพียงชั่วครู่เท่านั้น ก็จะได้ว่ารับผลดีมีอานิสงส์มาก ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดี ควรที่ท่านสาธุชนทั้งหลายจะได้รักษาศีล เพื่อเป็นการสร้างพื้นฐานที่ดี อันจะอำนวยประโยชน์ให้เป็นผู้เพียบพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ สวรรค์และนิพพาน สมดังคำสรุปศีล ที่ได้ยกเป็นบทอุเทศเบื้องต้นว่า สีเลนะสุคันติยันติ เป็นอาทิ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าบุคคลถึงสุคติได้ก็เพราะศีล เป็นผู้พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติก็เพราะศีล และถึงพระนิพพานได้ก็เพราะศีล ฉะนั้นบุคคลพึงชำระศีลให้บริสุทธิ์ ดังนี้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ครั้นได้ทราบอานิสงส์ การรักษาศีลแล้วควรจะได้สมาทานรักษาอยู่เป็นนิจ เพื่อดำเนินชีวิตให้มีศักยภาพที่ดี และมีประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น ตลอดถึงสังคมส่วนรวม ดังที่ได้วิสัชนามาแล้ว เทศนาปริโยฐานี ในการที่สุดแห่งพระธรรมเทศนาด้วยอานุภาพของพระคุณศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่เกิดจากการรักษาศีล 5 จงบันดาลอภิบาลท่านสาธุชนทั้งหลายให้ปราศจากโรคภัยพิบัติ อุปสรรคอันตรายทั้งหลาย เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยจตุพรทั้งสี่คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิทาน ธรรมสารสมบัติและประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ที่ประกอบด้วยความชอบธรรมแล้ว ขอสิ่งนั้นจง สำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องอานิสงส์การรักษาศีล 5 มาก็สมควรแก่เวลา จึงขอยุติไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้